สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิ้ล หัทยาภรรยาตั้ว ศรัณยูเดินทางร่วมไว้อาลัยแม่ทุมปทุมวดีหลังป่วยรักษาไม่หายนาน 8 ปีก่อนต้องจากโลกใบนี้ไปตลอดกาลต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเค้ามูลคดีเมื่อแม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดีได้เสียชีวิตแล้วหลังจากรักษาอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษและโรค ALS มานานหลายปีล่าสุดสาวเปิ้ล หัทยาภรรยาตั้ว ศรัณยูเดินทางร่วมไว้อาลัยแม่ทุมปทุมวดีหลังป่วยรักษาไม่หายนาน 8 ปีก่อนต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาลโดยงานนี้ทางด้านดีชนานาที่ได้เดินทางไปร่วมงานอาลัยแม่ทุมเช่นกันก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า RIP กราบลาแม่ทุมด้วยความรักและอาลัยขอให้ท่านหลับในภพภูมิที่สวยงามเป็นกำลังใจให้พ่อรองและน้องยุ้ยนะคะใจหายวิกที่แล้วกลับมาจากหัวหินก็มางานพี่อ้อยกาญจนาวิกนี้กลับมาเป็นงานของแม่ทุมเมื่อยังมีลมหายใจหมั่นทำความดีคืนนี้นอนหลับถ้าพรุ่งนี้ได้ตื่นยังถือว่าโชคดีฝึกร่างประคองใจให้มีความสุขง่ายๆในทุกนาทีที่ยังมีลมหายใจอภัยกันให้เร็วนะคะราตรีสวัสดิ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ